โอ้โหเห็นศัตรู เอ้ยบาเลตยิงผมปะ นัดเดียวไม่ตายว่ะ ก็งงเหมือนกันแหละ โอ้โห วันหนึ่งเนี่ยสมมตินะสมมติสมมติเกมแบบปิดไปแล้ว ไอ้ปืนที่ผมเก็บไว้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าแบบมันน่าเสียดายนะเอาจริงๆมันน่าเสียดายนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ กูจะเล่นบาเลตอือจัดไปเลยมีแค่วันเดียวผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้บาเลตเขียวเนี่ยผมจำได้นะว่าผมเคยซื้อมันแบบ อันนี้เคยซื้อมันแบบเป็น point นะเออเคยซื้อแบบตอนที่แบบ เอามาขายในคลัง ที่มันแบบยังไงจำนวนจำกัดอ่ะเออที่แบบ ซื้อได้คนละ หนึ่งกระบอกคนละหนึ่ง ไอ ดี ใช้ point ในการซื้อจำไม่ได้แล้วผมเคยทำคลิปอยู่ถ้าไม่ลืมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะมาเล่นบาเลตแล้วกันนะครับก็บาเลตไม่ได้เล่นสักพักใหญ่เลยมั้งมาดูซิว่าผมจะยิงโดนหรือเปล่าไป ฟุบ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  เออเอาไว้เอาไว้ อุ้ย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  เฮ้ยใครยิงตูดหรือเปล่าได้ยินเสียงแถวเนี้ย ไม่มีนะ บอกว่าไม่มีนะครับ โอ้โหแม่งเล็ง แม่งเล็งตรงนี้ <laughs> แม่งเล็งรอไว้แล้วอ่ะเออไอ้เชี่ย โอ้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  จะรุนแรงกันไปแล้วนะจะรุนแรงกันไปแล้วนะไหนวะ ไหนหน้าศัตรูอะยังไม่โดดขึ้นไปปึ๊บ ไม่ต้องสโคบครับผมจิ้มไปเลย ได้อยู่ได้อยู่โอ้ได้อยู่กับบ้าแล้ว เว้ย เริ่มมาเริ่มมา ว่าแล้วเฉียวตัวในบ้านแม่งต้องโดดมายิงกูแบบนี้ไอ้สัตว์เอ้ย ทะลุว่ะ <laughs> ยิงโดนนะนึกว่ายิงไม่โดน อือหือกูโดนลุมจังวะ โดนลุมหนักมาก เฮ้ยมันทำอะไรวะ ใจเย็นพี่ใจเย็น เห็นอยู่เฮ้ยเฮียโดดปะ ตายดิกูตายดิเออกูตายดิวะอย่างเงี้ย เออชิบเออ เต็มตูดไปดิ ตึม ตึม โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย นัดเดียวโคตรเจ็บปวดเลยอ่ะ เออเรียบร้อยครับ โอ้โหเห็นศัตรู เฮ้ยบาเลตยิงผมปะ นัดเดียวไม่ตายว่ะ ก็งงเหมือนกันแหละ โอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> โอ้โห ถ้าเกมไม่จบนะกูบอกเลยว่าแม่งมีทะลุสองแน่นอนเมื่อกี้จริงๆเฮ้ยมีทะลุสองอ่ะ เฮ้ยเออได้แล้วหนึ่งตัวเว้ย เดี๋ยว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 เอากูโดดไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวก่อนนะใส่ศูนย์ก่อนนะพี่นะ โดดมาหาเลยครับ เฮ้ยโอ้โหข้างในไม้เลยเหรอจะเกินไปแล้วอือจะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้วจริงๆจะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้ว โอ้โห เอามีตัวเกิดเพื่อน เดินผ่านมาได้ไงวะ ไหนอะนี่ไงครับเต็มเต็มเลยเดี๋ยวก่อนนะมีตัววิ่งไปบ้านเราอ่ะ นี่ไง เจนครับพี่ ทำไมทีมกูมันดันเขาไปจังวะ ดันเข้าบ้านเขาจังเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> อะมันเป็นงึงงึงงักเลย <laughs> นะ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  ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมาดักผมแบบนี้มันไม่ดี โอ้ ยิงไม่โดน <laughs> อันนี้ยิงไม่โดนจริง ห้องนี้คนน้อยฮะ อย่า อย่าทำแบบนี้เลยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยโดนแล้วโดนแล้วโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย เขากำลังมีการบวกกันเกิดขึ้นอ้าว อย่ายิงตูดผมได้ไหมอะ เฮ้ยขอได้ไหมเออ เหล่าแม่มเลยเอ้ยเขาบอกว่าไม่ไม่มีดนี่หว่ากูฟันตลอด <laughs> ใช่ไหมชื่อห้องถ้าจะไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิดชื่อห้องเขาน่าจะโนมีดอ่ะผมไปฟันกันแล้วใช่แล้วโดนด่าไปเลย เอ้ายิงไม่โดน นี่แหละบาเลตไม่ได้ค่อยไม่ไม่ได้แตะนานแล้วอ่ะ โอ้โห เฮ้ยหัวสองหัวเลยนะ สองหัวเลยนะนั่นน่ะ นั่นแน่จะโดนยิงแล้วกูจะโดนยิงแล้ว แต่มันจะโดนจริงหรือเปล่าว่าจะยิงเขาตายก็ได้นี่ แอคแย่ เฮ้ยอะไรข้างหน้าเนี่ยฮะไม่เกียนมีดจริงด้วยเราไม่ได้ตั้งใจเราขอโทษ อืม เฮ้ยจัดไปเว้ยค่อยๆเล่นเว้ย โอ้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 ใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยๆเดิน ค่อยๆเล่นครับ โอ้โหแฟดมาแล้วแฟดมาแล้วต่อไปอะไรเอ่ยแก๊สไหมแก๊สไหม อย่าอย่า ยิงคนอื่นยิงได้แต่อย่ายิงผมเลยไว้ชีวิตผมเถอะพี่ เฮ้ย อ๋อเรียบร้อยครับผมยิงไม้ดอนครับพี่ โอ้โห แม่ง <laughs> กำลังรีบยิงแล้วจะรีบขึ้นไงบุกขึ้นบ้านเขาอ่ะแต่ก็ กูโดนใส่เลยอ่ะกูโดนเต็มหลังเลยอ่ะ ลวง เฮ้ย ชิบหาย จะตามผมเลยพี่ ไหนถือมีด ถือมีดมาตั้งสง่างามโอ้โห <laughs> ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเย็น เฮ้ย จิ้มแล้วหน่อย อย่า อย่าเราเช่น ระวัง <laughs> บอกได้คำเดียวว่าระวัง โอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนบัลลิตนะฮะ โอ้โหโหใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โหอย่าลุมกูอย่าลุมกูขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้โหเยอะเหลือเกินว่ะเฮ้ย นั่นไง ไอ้สัตว์ จบการสไนจิ้มกู อดจิ้มเลยตอนแรกจะเอาสไนนี่คือแบบ จะเอาไปจิ้มซะหน่อยแบบเออ อืม โอ้โหสนหมดแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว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 ได้ป่ะเดี๋ยวได้ป่ะ อืมมาดิ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเค โอเค โอ้โห ใจเย็นๆพี่ผมสับเอ่อ <laughs> ผมสับช้าผมสับคิวคิวแล้วผมก็สับสามคิว ใจเย็นพี่ ผมสับสามคิวยังไม่ค่อยแข็งนะ อันนี้เรื่องจริงเลยผมสับสามคิวแม่งยังไม่ค่อยแข็ง ก็เลยให้เห็นว่าแบบผมสับคิวคิวค่อนข้างที่จะบ่อย โอ้โหมาถึงกูจัดก่อนเลยหนึ่งตัว เมื่อกี้มีภาพค้างด้วย ไม่รู้คนดูจะเห็นว่าผมค้างหรือเปล่าแต่เมื่อกี้แม่งมีค้างด้วยอุ้ย เดี๋ยวผมกูแตกแล้วอื้อหือเอาไป โอ้ยโอ้ยเกิดไวเหลือเกิน เดี๋ยวเราใส่กระสุนตรงนี้ก่อน ประตูเขาอยู่ไหนกันบ้างวะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย เรียบร้อยมึงเรียบร้อยโอ้โหทำไม ต้องโยกย้ายใส่สะโพก นั่นแหละโยกไปฝั่งตรงข้ามครับย้ายฝั่งครับผม ไม่ใช่อะไร ผมว่า เล่นฝั่งนี้น่าจะมันกว่า เฮ้ยตัวมันกระพริบนี่มาโอ้กูไปยืนแรกทำไมเนี่ย ไหนวะ โอ้โห ทะลุสองเยี่ยม โอ้ยไม่โดน อ้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เลยจัดหนึ่งทีเลยจัดสองทีเลยโอ้โห เพื่อนเรายิงตายก่อนครับ กลายเป็นไอ้ไข่เนี่ย เอาหน้ามามุดเนี่ยเพื่อน ไปได้หมดแล้ววะ รอครับรออุ๊ยมันมาแล้วมาแล้ว ลวงลวง โอ้กลายเป็นว่าฝั่งนี้แม่งได้เปรียบไปเลยอะ จริงๆ แต่ที่ผมบอกอะบาเลตผมก็ยิงโดนบ้างอะ <laughs> มันก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ส่วนใหญ่ผมจะแบบยิงไม่ค่อยโดนอะแบบไอ้มุมที่แบบควรจะยิงโดนก็ไม่ค่อยโดน บาเลตเล่นไม่บ่อยนั่นเองครับต้องขออภัยถ้าเกิดว่าเล่นกาก โอ้โหเรียบร้อยกูยิงไม่โดนเห็นไหม <laughs> ไอ้มุมนี้ดีกว่ามามามา เรียบร้อยเพื่อนกูเรียบร้อยเพื่อนกูโดนสอยเฮ้ยบาเลตว่า เชี่ยแม่งเอาบาเลตมายิงมาสู้แล้วอย่าในเกมนี้ให้ผมเล่นคนเดียวได้ปะ <laughs> สุดยอดอ่ะ โอ้โห ยังจะโดนอีกนะมุมนั้นอ่ะ ตอนแรกว่าตอนแรกนึกว่าไม่โดนแล้วนะครับ แต่ก็โดนเฉย อ๋อไม่ใช่บาเลต มองผิด เป็น snipe ที่คล้ายๆบาเลตอะ ยิงคล้ายบาเลตแต่ซูมได้สองชั้นอะเขาเรียกว่า snipe อะไรวะ เอ เอส อะไรนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวผมจะตายภายในสาม สอง หนึ่ง ไม่ใช่ผมเว้ยรอบนี้ แต่รอบนี้ผมน่าจะตายแล้ว เห็นไหม <laughs> รู้เลยว่าตัวเองต้องตาย อืมไอตัวไอตัวข้างล่างนี้ไม่โดนเอาตัวบนแม่งเลยนี่นี่เลย <laughs> โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm